แล้วจากนี้จะมีทริปอะไรอีกไหมคะนอกจากทริป
ของผมอะครับ เอ่อนี่นี่เป็นนี่เป็นทริปของแคมเปญครับส่วนทริปส่วนตัวก็เยอะแยะครับ เยอะแยะมากมายก็บอกบ้างไม่บอกบ้างแล้วแต่
ไอ้ที่บอกได้จะไปไหนบ้างคะไอ้ที่บอกบอกได้จะไปไหนบ้าง
ฮะ ก็แต่ก็เป็นทริปเอ่อก็ที่แบบพวกไปต่างประเทศขี่มอเตอร์ไซค์อะไรปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าทริปแบบไปกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยส่วนตัวก็ก็ก็ไม่ได้แบบเพราะมันเยอะมากครับมีมีทุกเดือนครับ ไปกันเรื่อยๆอยู่แล้วพักผ่อนเรื่อยๆอยู่แล้วชาร์จแบต
ผอมลงอะไรเงี้ยมีฟิตหุ่นมีแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ๋อจริงๆไม่ครับจริงๆก็เอ่อมีถ่ายแบบเรื่อยๆนะครับแต่ว่าแบบไม่ได้ถอดไม่ได้อะไรเพราะว่า เอ่อคือก็เดี๋ยวนี้มันก็เป็นแบบคอลเลกชันใหม่มันก็จะเป็นแบบพวกเสื้อเชิ้ตบางๆชิลๆแบบเป็นกางเกงแบบขาสั้นมากกว่าอะไรเงี้ย ก็ชิล
มีไหมคะเร็วๆนี้ summer นี้
ๆปกติผมก็ไม่ได้ถอดอะไรแบบอยู่แล้วน่าเกลียดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แค่แบบผู้ชายแมนๆเฉย
แต่ว่ามีให้เห็น summer นี้
ๆไม่มีครับอ๋อหมายถึงว่าถ่ายพวกเนี้ยมีบ้างครับแต่ว่าซัม summer ช่วงแบบ เมษาหรือว่าช่วงเนี้ยเล่มที่ออกก็ก็เออก็มีเหมือนกันนะ แต่ก็แบบไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก
แสดงว่ามีติดต่อมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมถึงทำให้แบบว่า
ไม่มีไม่รู้ครับเพราะว่าเขาติดต่อผ่านทางผู้จัดการคือถ้าถ้างานไม่ผ่านผมผมก็จะไม่รู้ถ้างานผ่านก็ถึงจะรู้ไง
พี่เวียจะมีถอดแบบเยอะให้แบบว่า
เมื่อไหร่
แบบพวกกางเกงในอย่างนี้เหรอไม่มีหรอกครับ ไม่มีไม่มี
เยอะสุดนี่คือได้แค่ไหน
ปกติก็ที่เห็นแหละครับเต็มที่แล้วก็ก็แค่สมัยแบบเมื่อ ปีที่ผ่านมาที่แบบที่เป็นกางเกงยีนนะก็สุดแล้วแหละ กางเกงยีนโชว์ก้นน่ะ ตอนนู้นน่ะ นั่นผมว่าเต็มที่แล้ว
พี่จะถามนิดนึงเห็นเคยพูดว่าอยากบวชก่อนอายุสามสิบนี่จะสามสิบแล้วนะ
จริงๆขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ครับขึ้นอยู่กับคุณแม่ว่าปกติเราก็ ทำเองคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็ต้องมีเหตุผลที่ต้องทำหรือว่าใช่ไหมล่ะมันก็เป็นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้กะไว้แบบ คือเราไม่ได้ตั้งวันเวลาไว้เพราะว่าเขาห้ามใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราตั้งไว้มันก็จะมีคนมารอส่วนบุญของเรามันก็ เป็นบาปถ้าเราไม่ทำตามนั้นอะไรเงี้ยก็คือเอาเรื่อยๆก็คือเอาผู้ใหญ่แบบ ผู้ใหญ่ว่างเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำเพื่อพวกเขามากกว่าทำเพื่อแบบผู้มีพระคุณอะไรเงี้ย เอาผู้ใหญ่แบบสะดวกเอาครอบครัวสะดวกผมแบบคือเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าผมยังไม่ได้อยากมีเมียตอนนี้ ไม่ไม่จำเป็นต้องบวชใช่
เริ่มคุยหรือว่าวางแผนอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับ
ยังไม่มี
ไม่มีครับไม่มีเกิดอะไรทั้งสิ้น
ผู้ใหญ่ก็ไม่เร่งด้วย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไหนฮะ
ไม่เร่ง คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้บอกว่า
ไม่เร่งครับชิวๆ ทำงาน
พี่เองก็มีแบบตั้งใจไว้บ้างไหมคะว่า
ไม่มีครับ
ร้อยเวลา
ใช่ครับ เรื่อย
เดี๋ยวแต่งแล้วคนจะถามเรื่องเบียดอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่กลัวครับมัน แต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าตามหลัก มันก็ต้องบวชก่อนอยู่แล้วครับใช่ เหรอกลัวไม่หล่ออ่ะ กลัวแต่งงานแล้วหัวโล้นอ่ะ บวชก่อนสักหน่อยก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ วางแผนเรื่องพวกนี้ครับ
เรื่องงานละครบ้างคะเป็นไงบ้าง
ก็ เรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะ on air แล้วครับก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าหน้าร้อนถ่ายละครก็จะแบบ ไม่นะ เพราะว่าแบบบางเรื่องก็แบบถอดเสื้อขี่ควายบางเรื่องก็โชคดีหน่อยอยู่ในห้างอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับก็คงได้ดูทั้งสองเรื่องในปีนี้นะครับ
เป็นพระเอกขายดีของช่องเลยไหม
ก็คุณพวกคุณว่าไงครับ เออผมไม่สามารถที่จะแบบโปรโมตตัวเองได้ขนาดนั้นต้องถ่อมตนนิดนึงก็คือมันก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็มีงานเท่าเทียมกัน ไม่มีใครขายดีไปเกินกว่าใครทุกคนก็มี character ที่แตกต่างกันบางคนชอบ character แบบนี้บางคนชอบแบบนี้ก็แล้วแต่เราก็เป็นอีก character หนึ่งที่อยู่ในช่องที่ที่ทุกคนก็ก็เสพทุกคนก็ดูครับ
อย่างปีนี้พี่เวียจะรับแค่สองเรื่องไหมคะหรือว่าก็ถ้ามีก็เพิ่ม
เพิ่มเติม
ไม่ครับก็ปีละสองเรื่องเต็มที่เพราะว่ามันได้แค่นั้นจริงๆใช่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 ครับ
เพราะคิวถ่ายที่มันชนกัน
เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยรับมากกว่านี้นะเต็มที่ก็คือ สามเรื่องแต่ว่าเรื่องที่สามก็จะไม่ได้ on air ในปีนั้นไงก็จะไปออกอีกปีนึงอะไรเงี้ยครับ ใช่
ถ่ายละครเยอะไม่มี
ไม่มีเลยครับ ช่วงนี้ก็บริหารร่างกายไปก่อน ออกกำลังกายฟิตหุ่นเพราะว่าเพื่อนแพงเหมือนเขาต้องถอดเสื้อเยอะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยได้มีเวลาแบบไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
เบลล่า
เบลล่าเคยบอกว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาขยับความสัมพันธ์เลย
จะแบบหาเวลาอะไรอย่างเงี้ยหน่อยไหมคะ
หาเวลานอนก่อน <laughs> ก็ดีครับก็ก็ ก็ผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีแหละเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสงกรานต์จริงๆสงกรานต์มันช่วงที่หยุดเนาะแต่ผมก็ดันซ่าไปเที่ยวอีกไง ก็เลยไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรครับก็ ชิลๆไม่ได้ซีเรียสไม่ได้กะเกณฑ์อะไร
หรือว่าพาไปด้วยกันเลยไหมคะ
โอ้โหอย่าเลยครับลำบากครับ <laughs>
เที่ยวไหนดีคะสงกรานต์พี่เวียที่บอก
ก็แบบขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมอะออกทริปต่างประเทศไปเรื่อยๆตามภาษาแบบ คนขอคิวได้อะ
ไกลกว่าจีนหรือว่าใกล้ๆรอบๆละแวกนี้
ประมาณนั้นเลยอะสิบกว่าวัน
อย่างนี้ฝ่ายหญิงไม่น้อยใจเหรอ
ไม่ไม่ ค่อนข้างที่จะเป็นชีวิตของเราอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยพูดถึง <laughs>